หญิงแกร่งหัวใจเกินร้อย เปิด7สาวคนดังรับหน้าที่เป็นเสาหลักของบ้าน ทำงานหาเงินเก่งไม่แพ้ผู้ชาย ซื้อบ้านซื้อรถรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในครอบครัว บางคนปลดหนี้ให้กับพ่อแม่ได้เป็นล้าน รู้สึกภูมิใจในตัวลูกสาวกันสุดๆ จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 7 บีมวรานิชเปิดใจหลังตัวเองเรียนจบใหม่ๆ และเพิ่งรู้ว่าคุณพ่อค้ำประกันเอาไว้ทำให้มีหนี้สินอยู่ประมาณ 10 ล้านบาท เลยตัดสินใจรีบหางานทำหลังเจอมรสุมชีวิตถึง 3 ครั้ง 3 ครา เลยทำให้มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนบทบาทจากพี่สาวคนโตขึ้นแทนเป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลทั้งคุณแม่น้องสาวและลูกชายกลายมาเป็นหญิงแกร่งที่น่าชื่นชมจริงๆจ้า อันดับที่ 6 แพท ณปภา ผ่านประสบการณ์ชีวิตมานับไม่ถ้วน เพราะด้วยความที่ต้องดูแลน้องเรซซิ่งเพียงลำพัง เลยทำให้เธอขึ้นแทนเป็นสาวแกร่งที่ทำหน้าที่เป็นเสาหลักของครอบครัว แต่ว่าได้รับกำลังใจดีๆจากแฟนคลับและคนรอบข้างทำให้เธอกลับมาฮึดสู้ได้อีกครั้ง ขยันทำงานตัวเป็นเกลียว เรียกได้ว่าทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องง้อผู้ชายกันเลยละจ้า อันดับที่ 5 ปิ่นพรชนก สำหรับนักร้องจากเวทีเดอะสตาร์ที่มีความกตัญญูเป็นอย่างมาก เพราะตั้งแต่ก่อนเข้ามาประกวดเดอะสตาร์สาวปิ่นก็เริ่มประกวดสายร้องเพลงตั้งแต่อายุ 4 ขวบ เดินสายประกวดกวาดถ้วยรางวัลและเงินรางวัลมาแล้ว จนสามารถปลดหนี้ให้กับคุณพ่อเกือบ 5 ล้านบาท ยอมทำงานหนักเพื่อหวังให้คุณพ่อคุณแม่ได้สุขสบาย ขึ้นแทนเป็นเสาหลักของครอบครัวไปแล้วล่ะจ้า อันดับที่ 4 หวานหวานอรุณภา ภูมิใจมากๆที่ได้ทำหน้าที่นี้ เพราะตั้งแต่คุณพ่อจากไปก็กลายมาเป็นเสาหลักของบ้านในวัย 24 ปี ทำหน้าที่ดูแลคุณแม่แทนคุณพ่อ ยอมเป็นหนี้เกือบ 7 ล้านบาท ซื้อบ้านเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก รับผิดชอบค่าใช้จ่ายของครอบครัว เผยว่าทุกอย่างมันไม่ได้ยาก ขอแค่เพียงเราขยันก็แค่นั้นเอง อันดับที่ 3 กรีนอัษฎาพร หลังจากที่คุณพ่อของสาวกรีนจากไปแล้ว แต่พร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นเสาหลักของครอบครัวให้กับคุณแม่และน้องสาว แบกรับภาระหนี้ก้อนโตถึง 8 หลัก ยอมรับว่าหนักมาก แต่ก็ไม่ลำบากเกินไปสำหรับลูกที่จะตอบแทนพ่อแม่ แถมยังได้รับกำลังใจจากคนในครอบครัวและแฟนหนุ่มที่คอยอยู่เคียงข้างอีกด้วย อันดับที่ 2 เบสรักวนี ลูกสาวของสมรักคำสิงห์พอทราบข่าวว่าคุณพ่อล้มละลาย พอเริ่มตั้งหลักได้เจ้าตัวก็พร้อมที่จะมาเป็นกำลังหลักในครอบครัว ทุกวันนี้หาเงินได้ถึงหลักล้านบาท และมักจะหอบเงินก้อนโตมาเซอร์ไพรส์ แถมคุณพ่อเองก็ไม่ขัดเรื่องอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนหารายได้ และรู้สึกภูมิใจในตัวลูกสาวมากๆเลยล่ะจ้า อันดับที่ 1 พิมรณิดา สำหรับนางเอกสาวสวยบอกเลยว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร เพราะว่าพ่อแม่ต้องแยกทางกันจึงต้องเข้าวงการทำงานหาเลี้ยงครอบครัวและพี่ชายที่เป็นดาวน์ซินโดรมและเป็นผู้นำครอบครัวตั้งแต่ตัวเองอายุ 20 ปี โดยเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 15 เพราะว่าคุณแม่ต้องอยู่บ้านดูแลพี่ พอมีเวลาว่างๆก็จะเข้าไปเล่นกับพี่ชายอยู่เสมอ และเขาเองก็จะตอบแทนโดยการให้กำลังใจดีๆกับน้องสาวอีกด้วย